สุรินทร์แทบแตก แห่ส่องเลขพิธีทำบุญใหญ่กลางป่าช้ากักตัวโควิด ให้เลขแม่น สุดฮือฮาชุดเสี่ยงขอสองครั้งตรงกันเด๊ะ ชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ สำหรับชุดนี้แนวทางนี้ถือว่ามาตามสัญญา ที่ในสองงวดล่าสุดถือว่าฮือฮาสุดๆ ที่เหล่าพี่น้องคนเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า หนีจากเมืองกรุงเดินทางกลับมายังบ้านเกิด แต่ถูกเชิญไปกักตัวกลางป่าช้า ตกดึกมาผีเข้าฝันหาบอกเลขจะๆ ตื่นขึ้นมามีโชคใหญ่รับเงินแสน ดีใจกลับมาแก้บน ส่งผลให้ในงวดล่าสุด ลูกหลานที่อยู่เมืองกรุงถูกหวยรวยหลายแสน มาในวันนี้งวดนี้ไม่ลืมกลับมาทำบุญใหญ่ เผยชัดๆ เลขเสี่ยงขอสองครั้งสองชุดตรงกันเด๊ะชัดๆ จัดไปจ้าแน่นอนค่ะ ถ้าในงวดล่าสุดเพื่อนๆคนไหนได้ตามชุดตัวเลข ที่เปิดเผยจากพี่น้องชาวบ้านหนองน้ำขุ่น ตำบลหนองขวาว อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ที่เดินทางหนีโควิดมาจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด แล้วถูกนำมากักตัวกลางป่าช้าแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่กลับฝันดีผีมาบอกเลข สมหวังจากเลข สี่เจ็ดห้า และ เจ็ดเก้า ในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน หกสี่ กันแบบเต็มเหนียว และที่เด็ดไปกว่านั้นหลังจากกลับมาแก้บนก่อนวันหวยออก ก็เผยชัดๆว่าเขาให้มาแล้ว สี่สามห้า ส่งผลให้ในงวดล่าสุด สิบหก กันยายน หกสี่ มีโชคจากเลข สามห้า กันแทบทั้งตำบล และที่เด็ดไปกว่านั้นจากข่าวๆในช่วงต้นที่ป้าป๊ะได้ลงคลิปให้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ที่ได้มีคุณยายวัย เจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของลูกหลานที่มีโชคในงวดล่าสุดหลายแสนบาท ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน หก รูป มาทำพิธีถวายสังฆทาน และได้เสี่ยงขอเลขจากศาลปู่ย่าข้างป่าช้า ซึ่งก็ได้เลข สามเก้าเจ็ด สุดสวยแต่จากข่าวล่าสุดที่ถือว่าสร้างความฮือฮาขึ้นมาอีกระดับ ที่ในวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ เหล่าพี่น้องคนในพื้นที่เขาได้รวมตัวกัน เพื่อทำบุญใหญ่อีกครั้งเพื่อหวังเฮงอีกรอบ และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะชุดเลขจากธูปเสี่ยงทายที่จุดขอต่อหน้าศาลปู่ย่าในครั้งนี้ ได้เลข ห้าเก้าเจ็ด ชัดๆเอาละสิเพื่อนๆ ชุดแรกที่คุณยายวัย เจ็ดสิบห้า ปีได้มาแก้บนแทนลูกหลาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ก็ได้เลข สามเก้าเจ็ด และมาในวันนี้วันทำบุญใหญ่ก็ได้เลข ห้าเก้าเจ็ด อีก ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะก่อนกลับได้มีสองแม่ลูกคู่สุดท้ายที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธี และได้เข้าไปขอโชคบริเวณศาลพ่อปู่แม่ย่าเป็นคนสุดท้าย ได้เผยเพิ่มเติมว่า งวดนี้ร่างทรงย้ำเพิ่มเติมว่า งวดนี้น่าจะมี ศูนย์สองเก้า แปดเก้า สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป ยังไงเรามาลุ้นกันว่างวดนี้จะเด็ดจะปังกันอีกไหม เพราะคนในพื้นที่เขาเผยว่าจากการสื่อผ่านร่างทรงพ่อปู่แม่ย่า บอกว่าจะให้โชคเก้างวดติด แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ